เอาค่ะบอลแรกพอได้ให้สีหน้าอีกทีโอ้โหลงค่ะลูกนี้ สิบเอ็ดต่อแปดค่ะ บอลสั้นไม่โดนยังอยู่ที่ขอนแก่น วางข้ามมา นครนนท์น่ะต้องแก้ไข เอาค่ะโอกาสของขอนแก่น เลือกมาแดนหลังลูกนี้ยังรองทันค่ะนครนนท์ โอ้แล้วสีหน้าอาจลงไปค่ะ อัมพาเสิร์ฟ อืมวางมาจากแดนหลังยังเก็บได้ค่ะนครนนท์ อืมเราตั้งมาลูกนี้ทิปเสิร์ฟ บอลสั้น อ่าได้ค่ะคราวนี้ เอาค่ะบอลแรกได้ค่ะขอนแก่นเอมอนสะบัดมาโอ้ข้างหลังเหนียวค่ะนครนนท์ โดนพรวางมาลูกนี้โอ้โหแล้วเป็นแต้มอีกค่ะ สีหน้าเสิร์ฟ เอาค่ะบอลแรกสวย สามเมตรอัดมารับ อยู่ที่นครนนท์โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ เป็นเสิร์ฟของทิชกร โอ้วางมาลูกนี้ล้นได้บุยอีกครั้งค่ะขอนแก่น สามเมตรหยอดมา ยังเก็บได้ค่ะนครนนท์ โอ้แล้วสู้ลูกนี้ยังอยู่ค่ะขอนแก่นอัดเลยค่ะมาเราไม่ผ่านบล็อกค่ะ อืมเสิร์ฟลูกนี้กลายเป็นเสิร์ฟเอสไป อืมตีมาลูกนี้ยังเก็บได้นครนนท์ โอ้แล้วอัมพาค่ะ สะบัด สามหนึ่งค่ะ อืมแล้วกลายเป็นเสิร์ฟเอสอีกค่ะอนงพรเสิร์ฟ โดนพรโอ้โหอัดมานี่ วางผ่าน เสิร์ฟต่อค่ะสุรสดี อืมต้องวางข้ามมาก่อนโอ้ <laughs> หกต่อสี่ เอมออนอัดมาติดบล็อกโอ้จังหวะตกมาทองไม่ทันค่ะ เอาค่ะแรกสวยอืมไหลมาลูกนี้ไปติดบล็อกโดนพอ สีหน้าเสิร์ฟต่อ พอได้ห่างไปหน่อย เอมอนโอ้ลูกนี้ พยายามจะ เอมออนประคองข้ามมาเก็บได้ค่ะ สามเมตรมาลูกนี้โอ้โหมาหนักค่ะอัมพา สองต่อหกค่ะ ดนพรเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีค่ะ ตีวางค่ะมาอ้าวยังเอาแต้มมาได้ค่ะพัทยา ลงมาเสิร์ฟค่ะไทยรัฐ บอลแรกได้เลนสั้นมา <laughs> รองได้แล้วค่ะ พัทยาค่ะเสิร์ฟ สีนาฏอาจมาลูกนี้เก็บได้ค่ะขอนแก่น โอ้แล้วโดนจับฟาวค่ะ อนงพรค่ะเสิร์ฟ ไม่ดีค่ะบอลแรก ต้องแก้ไขก่อนค่ะเอาค่ะโอกาสของขอนแก่น เลือกมาที่เอ็มออนโอ้ข้างหลังยังเก็บได้ค่ะอัมพาโดนพรส่วนคือลูกนี้ตีฉลับบล็อกไป โอ้นำอยู่ถึงแปดคะแนนค่ะนครนนท์ แต่บอลแรกยังไม่ดีค่ะขอนแก่น เอาค่ะโอกาสของนครนนท์ โอ้โหดนพรอัดลูกนี้ไม่ผ่านบล็อกค่ะ โอ้สวยมาดีค่ะลูกนี้ สีนาฏอัดฉลับบล็อกยังเก็บได้ค่ะขอนแก่น เอมอนอัดฉลับบล็อกลงไปค่ะ อืมสามเมตรลำพา เก็บได้ขอนแก่นจะสวนคืนค่ะเอ พัทธาทิพย์เสิร์ฟต่อนะคะ ยังเสิร์ฟไม่หยุดเลยค่ะพัทธาทิพย์ สามเมตรวางมา เอาค่ะขอนแก่นจะได้สวนโอ้โหเราตั้งมานี่ตีไม่ได้ค่ะ นครนนท์ เลือกที่โดนพร วางมาลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะจิราพร พัทยาชกจากสามเมตร ยังรองทันค่ะ อัมพาวางข้ามมาขอนแก่นให้เอมออนลูกนี้มายังเหนียวค่ะดนพร อัมพาจากสามเมตรโอ้แล้วบอลมันไปสะกิดเน็ตค่ะแล้วลงนะคะ เจ็ด บอลได้ห่างไปหน่อยค่ะ โอ้แล้วลูกนี้สุนิตา อ่ะทำการ อืมเต็ม เอมอนค่ะเสิร์ฟ บอลสั้นอืมเอาค่ะ ทิชกร ตนพรค่ะเสิร์ฟ มาได้ก็ได้ ลูกนี้ต้องปัดข้ามยังอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ อัดหนัก โอ้โหติดบล็อกก็จริงแต่เป็นบล็อกเอาท์ค่ะจังหวะตีของพัทยา อืมบอลแรกสวยค่ะยกมาหลังลูกนี้ติดบล็อกค่ะ ให้อัมพาอีกที โอ้แล้วโดนจับฟาวไว้ด้วยค่ะขอนแก่น โอ้ยัง ยังหนีได้อยู่ค่ะ สุนิตาอัดมาติดบล็อก ยังเก็บได้ เปลี่ยนมาที่พัทยา โอ้แล้ววางลึกมาด้านหลังนี่ดนพรเอาไม่อยู่ค่ะ พัทยาเสิร์ฟ สูงไปหน่อยค่ะเอาค่ะขอนแก่นได้สวนสามเมตรโอ้ตีไม่ข้ามเองค่ะพัทยา เอาค่ะบอลแรกสวย ดนพรตีเฮรุบล็อกมายังเก็บกันได้ค่ะ ลูกนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นครนนท์จะได้สวนดนพรโอ้โหลูกนี้ อัดใส่บล็อกออกข้างไปค่ะ อ่าเราขึ้น set point เลยค่ะนครนนท์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม อืมนี่ค่ะ ไปโดนแขนของพัฒาทิพย์นะคะเมื่อสักครู่ เข้ามาตีตรงกลางยังเก็บทันค่ะพาเอาค่ะนครนนท์ให้โดนพร หวางมาลูกนี้ยังเก็บได้ขอนแก่น สามเมตรพัทยาโอ้บิดออกไปเองค่ะสามค่ะ อัมพาเสิร์ฟโอ้แล้วกลายเป็นเสิร์ฟ ace ค่ะลูกนี้ ตอนแรกยังได้ค่ะ ดนพรอัดมา โอ้รับล้นแล้วกลายเป็นแต้มเลยค่ะ อ่าต้องเรียกไปติวเข้มค่ะโค้ชเอ็ม โดนนำอยู่นะคะตอนนี้หกต่อสามค่ะ ศรีนาถอัด อ่าลูกนี้ ลงมาเสิร์ฟค่ะวิมลรัตน์ อืมแล้วบอลแรกไม่ดีค่ะ อืมเสิร์ฟไปทางพัทยานะ เอาใหม่ค่ะขอนแก่น เปลี่ยนไปที่สุรสวดียังติดบล็อกนะคะ เปลี่ยนไปบอลสั้นโอ้โหเหนียวค่ะนครนนท์ ตั้งมาลูกนี้ตีไม่ได้ค่ะ เอาค่ะขอนแก่นได้บุก ยกมาหลังสุรสวดียังเก็บทันค่ะนครนนท์ ศรีนาถอาจลูกนี้เรียบร้อยค่ะ โอ้นครนนท์ บอลเสิร์ฟของวิมลรัตน์ยังห่างอยู่ค่ะบอลแรก เอมอนต้องวางข้ามมา นครนนท์จะได้สวนโดนพรอาจฉลับบล็อกโอ้โห พัฒาทิพย์อยู่ เอมอนเสิร์ฟดนพรมาโล่งๆค่ะลูกนี้ ไทยรัฐเสิร์ฟ อัมพาอัดมาลูกนี้เก็บได้ค่ะขอนแก่นโอ้ตั้งมาตีไม่ได้ค่ะ นครนนท์ได้บุกอีกครั้งอัมพาอาจฉลับบล็อกเก็บได้ค่ะขอนแก่น ให้ พัทยาลูกนี้ไม่ไม่ผ่านบล็อกค่ะ สิบสี่ต่อสิบค่ะ อืมจะเล่นเร็วอ้าวล้นมาโอ้โหจะผลักใส่มาแต่ทิชยานี่ก็ขึ้นขวางทันทีนะคะ อย่าเป็นสิบเอ็ด สิบห้าค่ะขอนแก่นอู้ไหลมาลูกนี้เก็บได้ อืมเราสู้เลยค่ะพัทยา ใส่ลูกนี้นี่ โอ้แล้วจะเล่นบอลสั้นก็เจอบล็อกอีกค่ะ สิบแปด สิบสองค่ะ โอ้เสิร์ฟมาบอลได้ยังได้ค่ะ สุนิตาขอลูกนี้ติดบล็อก เปลี่ยนมาที่พัทยายังติดบล็อกค่ะบุยครั้ง พัทยาอีกทีออกข้างหลังเหนียวค่ะนครนนท์ ชัยนาทสวนคือลูกนี้เราเรียบร้อยเลยค่ะ กัน สิบสาม สิบเก้านะคะ อืมอัมพาค่ะลูกนี้ ตีฉลับบล็อกไปค่ะ พนงพรค่ะเสิร์ฟ อืมปัดได้สวยยกหลังมาสีนาฏ อ่ะลูกนี้ยังเกี่ยวไว้ได้ พัทยาต้องวางข้ามมาโอ้โหแล้วมาดีค่ะลูกนี้ อ่า ลงมาเสิร์ฟค่ะสุนิตา อย่าเป็นสิบหก ยี่สิบเอ็ดค่ะขอนแก่น โดนพรอ่านมาลูกนี้บอลสอง อู่ยังทันค่ะมา บอลสามนี่ไม่ไหวแล้วนะคะ งัดมาแล้วบอลมันก็ออกข้างไปยี่สิบสอง สิบหกค่ะ ยังอยู่ที่ขอนแก่นเอมอนอ่านมาติดบล็อก โอ้โหจังหวะรอง อุกะไม่ถูกค่ะเจรพร สีหน้าเสิร์ฟ โอ้โหรับบอลแรกไม่ดีค่ะ โอ้เหมือนจะโฉบมาเล่นนะคะทางเอมอน เป็นแมตช์พอยต์ของนครนนท์ค่ะ เก็บได้ค่ะแล้วอาจมาลูกนี้โอ้ยังเหนียวค่ะขอนแก่น สุนิตาโอ้โหตีไม่ข้ามค่ะ อ๋อเป็น